เฮ้ย อะไรอะ อะไรวะน่ะ เฮ้ย ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่ได้เล่นนาน ไม่รู้อะไรเลย skill ผมคือ skill อะไร อ๋อ นั่นคือ skill อะไร โอ้ย เอ้ย เอ้ย เกือบตาย ชาร์จ นี่ <laughs> โอ้ ชาร์จไปดี เฮ้ย อ้าว เฮ้ย จะตายแล้ว เอาไป ใบเหลือง เอาไป ใบเหลืองไป เอาใบเหลืองไปซะ นี่ เอาใบเหลืองไปเลย เฮ้ย แม่งบูทบอล เรียกพี่เหรอน้อง เรียกกับพี่เหรอ เฮ้ย แม่งมีโล่ว่ะ กูกำลังหันตัด เอ้ย โอ้ย ไม่น่าเล่นท่าเลย เฮ้ย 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 มันออกเกมเหรอ กูชาร์จเตะแล้วกันนะ เอาไอ้น้องชาย ที่น้องเตะเลยน้องชายพี่ อุ้ย เชี่ย กูเล่นท่าอะไรกันนะ ใช้ท่าไงอ่ะ เฮ้ย อ๋อ เกือบตาย หันหลังตี เฮ้ย จุ๊บ เฮ้ย หยุดเวลาว่ะ ตึงจัด อ๋อ โอ้ย มันหยุดเวลา โอ้ย มันพิมพ์ GG ดูดิ มันพิมพ์ดูถูกเราอะ ดูดิ มันพิมพ์ GG ดูถูกเราอะ skill ผมคือ skill อะไรวะ คือ skill อะไรวะ อ๋อ มันคือ skill ตอนใช้สอง 1-1 ไม่ได้ เออ โอเค เข้าใจละ เฮ้ย ใช่ครับ เฮ้ย เฮ้ย วาร์ปเลยกันนะ โอ้โหย เอาใบเหลืองไปมึงอะ ไหนเพื่อนไป damage คูณ 2 damage คูณ 2 มาดิ damage คูณ 2 มาดิ อะไร แล้วบอกว่า GG นะ บอกว่า GG ผมอยากเต้นแล้วอะ เอา1-1แล้วกูจะท่าไม่ได้แล้วอ่ะ1-1แล้วอ่ะ กะจะท่าอันติไปหน่อย เจ้าเหรอเจ้าใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ยเออเอ้ยเชี่ย ว้าวชนะเฉยเลย เฮ้ย ว้าวด่านผี วิมีไพ่ตกมาด้วยเหรอ ว้าวแมปอะไรครับเนี่ยไม่เคยเล่นมาก่อนเลยชาเตะ ผมจะเป็น striker อันดับหนึ่งไงล่ะ ส่งมาส่งมา เฮ้ย ulti ได้กันนะเฮ้ยมาเลยนี่เฮ้ย เตะแบบจังหวะเผลอรับได้ เอาไปเอาไปไปชอบไป เฮ้ย โอ้ย เอาตายแล้วเมื่อกี้กดมั่วเลย เฮ้ย1-1แล้วอ่ะ อ้าว เอาตัวไหนดีนะ เอาตัวนี่ไอตัวนี้มันด่าเนี่ยไป ไอ้โดนใบเหลืองตายเลยแล้วไปคูณสอง ชอบ เฮ้ยมาแล้ว โดนเปล่าโดนเปล่า โดนด้วย เอาไหมเอาไหมโอ้ตายแล้ว เฮ้ยส่งให้เราหน่อยเราจากเตะเราจากอันเตะแล้ว อันติละ ช้าว่ะแต่มันก็โอ้ยกดทำไมวะ เอาช้าเลยอ่ะกดตอนจังหวะบอลเร็วๆด้วยเฮ้ยถอยถอยถอย แม่งเล็งละ มาเลย เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยอยากเล็งคนนะ หายไปไหนวะ เฮ้ย ติอะไรแบบนี้ อุ้ยชิบหายละ เฮ้ย นายยังแข็งแกร่งจริงๆ ชิบหายละเฮ้ย ทัน เฮ้ยรอดตาย เฮ้ยมันด่านขวานี่ว่า โหมีคนหยุดเวลาว่ะ โอ้โหยหุยอะไรอ่ะ skill อะไรอ่ะ มันลอยได้อ่ะ อ๋อ skill ลูฟี่ว่ะวะ โดน กูให้ใบเลยเอาให้ใบผิดตัว เอาอะไรเล็งตัวข้างหน้าเนี่ย โอ้ย แม่ง บอลแม่งช้า บูทบอลหน่อยแล้วกัน เฮ้ย มาเกรียนอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย เราเล่นกันสองคน เฮ้ย แล้วใครแม่งหยุดเวลาเนี่ย กูจะเต้นแล้วนะ กูเต้นเลย เล่นใครดี เล่นใครดี ไอ้นี่แล้วกัน เอา เฮ้ย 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 รู้ว่าจะเตะนะ รู้ว่าจะเตะนะ ไปก่อน เฮ้ย ดูเวลาพอดีด้วย ไปละ กูหนีแล้ว กูหนีแล้ว อุ้ย ตาย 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 ตายแล้ว โอเค โอเค ตะเล่นกับครับผู้ อุ้ย ยังไม่ให้ใบเลยอ่ะ ตายแล้วอ่ะ ตายก่อนเลย ยังไม่ให้ใบเลย เฮ้ย จะ 1-1 กันเหรอ เฮ้ย อยู่ตามขี้อะไรล่ะ ให้ใบแม่ง ขาไม่หาไม่ ฮ่า ตาย ตายแล้วนี่เราแบบ เฮีย อุ้ย อะไรอะ อุ้ย มากันนี่ โอ้โหย อย่างเร็ว อุ้ย สกิลใหม่ ใช่ป่ะ สกิลตัวตลกอะ โอ้ย สกิลอะไรเต็มเลยเนี่ย เอาผมแจม อุ้ย นี่ตีทันนี่ ได้หนึ่งคิว มาเลยครับ ไม่รู้งาน สู้กันต่อ เออ เฮ้ย โอ้ย โดนเต็มเลย เฮ้ย อ๋อ เป็นดาบสายรุ้งนี่หว่า ว่าทำไมมันแปลกๆ บูทบอลกัน <laughs> อะไร ไม่ให้แจม เล่นกันสองคน โหตัวตึงเต็มเลยอ่ะ เฮ้ย โอ้ย เฮ้ยเลี้ยงหลบ <laughs> โอ้เฮ้ย มาเลยอ่ะ อะไรอ่ะ ดาบละเต็มเลยเนี่ย เฮ้ยเซิร์ฟไทยนี่หว่า เฮ้ยเตะด้วยเตะด้วย เตะด้วยเตะด้วยเตะด้วยเอาด้วยเอาด้วย เอาด้วยเอ้ยมา โมซัวจังวะเอ้าเฮียส่งบอลไปส่งบอลมา เลี้ยงบอลไปเลี้ยงบอลมา เฮ้ย ไม่ได้เอาไปเลยไป ไปเลี้ยงสามคนนะยังตึงอ่ะ โอ้ยเสือเป็นโคตรมัวเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย เพิ่งดูเอง เฮ้ยไปดูเลยนะเนี่ยโดนเลย นี่เอาเหรอ เฮ้ยเอาลัดช็อต ชาเตะ โดนใครเปล่าวะเอาโดนโดน โอ้ย ตัวแตกเลย เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย อุ้ย skill ตัวตลก โอ้โหยอย่างมั่ว เฮ้ยรู้นี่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 ไปอุ้ย ใครมันเตะแล้ววะ ชาร์จแล้วกัน เฮ้ย โอ้ย ผมยังเหลืออยู่ครับ คุณอย่ามาเกณฑ์ผมมาไปเลยใบเหลืองอ่ะ อุ้ยน้ำแข็ง กูเพ่นละ อุ้ยมีคนแอบมีคนแอบ เฮ้ยขอกระโดดขึ้นไปก่อน โอเค กูไปละ จุ๊บจุ๊บเฮ้ยถึงแล้วเอ้ยถึงแล้วว่ะ โอ้ยชาร์จนี่ไง อ้าว เฮ้ยได้คิวเฉย เฮ้ยเลี้ยงบอล ยิงเลยเอ้ยมันไม่มันเจ็บหรอก มันช้าอยู่ เฮ้ยคุณจะมาบุกบอลสุ่มนี่นะ โอ้ยกูไปศูนย์กลางเฉย มาดิศูนย์กลางก็เข้ามา งัดก็เข้ามาคนโดนไปเลย โดนไป โดนใบไป เอาใบเปล่าเอาใบเปล่า เฮ้ยเชี่ยละ บอลบักอ่ะ คนหนึ่งไปดึงมา เฮ้ยเอาเฮ้ยเจ้า กดค้าง เอาใบแดง เอาใบแดงปะ โอ้ยเชี่ย มันคือข้อผิดพลาดทางเทคนิค เอา แม่งเอาคอทุบหัวกู อะไร กลยุทธ์อะไรมึงเนี่ย หืม มึงเอากลยุทธ์อะไรมึงอีก อุ้ย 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 เชี่ย เราตายได้ไงวะ นี่มันตึงจัด ตึงจัดไง มาดิ เอ้า ชนะว่ะ <laughs>